สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามบูสิพาพี่พาน้องมากินตำข้าวปุ้นปูอัดไส้กรอก หมูยอ ผักกาดกอ ผักกาดฝรั่งผักกาดหอม นี่จ้ะ มาจ้ะมามาเปิดกล่องกินกันจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาดามบูสิพาพี่พาน้องมากิน กินหยังก็บอกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเลิกงานมากอะ คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะได้จังซี่แล้วมันจังได้เซาเมื่อยหายเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาดามก็สิมาต่ออัน ประวัติของมาดามเด้อค่ะเด้อว่า เอ่อเพราะเหตุใด สาเหตุใดเป็นจั่งใดจั่งได้ย้ายประเทศเป็นจั่งใดจั่งได้ย้ายมาอยู่ เอ่อ ประเทศเดนมาร์กทั้งๆที่ อยู่เมืองไทยก็สุขสำบาย สุขสำบายดีพ่อแม่ญาติพี่น้อง ลูกเต้าเหล่ากอก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะจ้ะเนาะลูกผัวก็ผัวก็เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะเป็นจั่งใดมาจั่งใด มาดามจั่งได้ย้ายมาอยู่เดนมาร์กก็โปรดติดตามตอนนี้เลยค่ะมากินก่อนพี่น้องก่อนสิ เข้าสู่ประวัติ ย่อๆสั้นๆของมาดามเนาะจ้ะเนาะ อืม กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมันจั่งอยู่ท้อง มาดามก็ได้เว้าสู่พี่สู่น้องไปแล้วเนาะจ้ะเนาะว่า สาเหตุอันใดจั่งมาดามได้ย้ายมาอยู่ ประเทศเดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะอันนี้ย้ายมาอยู่แล้ว พาลูกพาเต้าสามคนมาผจญภัยอีหยังแหน่ พี่น้องมาดามสิมาเว้าสู่ พี่สู่น้องฟัง ย้ายเข้ามามาดามเองก็ ไปอยู่กับแม่ย่าก่อนเนาะไปอยู่กับแม่ย่าก่อน อันนี้ก็ เว้าไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็มาเว้ามาเว้าซ้ำเนาะจ้ะเนาะว่า มาเว้าซ้ำ ให้มันอันต่อเนื่องกันน่ะนะ ไปอยู่กับอันแม่ย่าสี่เดือน ไปอยู่กับแม่ย่าสี่เดือน แล้วก็ มาซื้อบ้านอยู่ต่างหากจ้ะพี่น้องมาซื้อบ้านอยู่ต่างหาก เอ่อ พอแต่ซื้อบ้านมาดามย้ายเข้า ย้ายเข้าก็ย้ายเข้าแต่โตกับลูกกับเต้าจั่งซี้ล่ะข้าวของเพิ่นบ่ทันได้มาจ้ะเพราะว่าของที่ขนมาจากเมืองไทยเนี่ยใส่อ่ารถอ่าคอนเทนเนอร์มา มาเพิ่นมาบ่ทันได้ถึงเนาะแต่ว่ามาดามกับครอบครัวนี่มาถึงก่อนจ้ะพี่น้องมาถึงก่อนพอแต่ย้ายเข้าไปอยู่แล้วอิหยังแล้วจั่งซี้ เอ่อพอแต่ย้ายเขาไปอยู่แล้วประมาณบ่ถึงอาทิตย์พี่น้องบ่ถึงอาทิตย์ดอกของมาบัดนี้ ของมาอันดับแรกสิ่งแรกที่มาดามสิค้นหาคือหม้อกาแฟกับหม้อหุงข้าวพี่น้องบ่ได้กินข้าวอยู่กันอยู่กับย่ามาสี่เดือนแทบสิบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องได้กินข้าวอยู่ประมาณสองเที่ยละข้าวกับข้าวแบบอืมทางนี้ทางฝรั่งเพิ่นบ่กินข้าวหอมมะลิจ้ะพี่น้องเพิ่นว่ามันแฉะเพิ่นว่ามันนิ่มเพิ่นว่าเพิ่นสิกินข้าวแบบว่าเอ่อเป็นอ่าอยู่เม็ดไผเม็ดมันน่ะแข็งๆแล้วก็ยังแต่เฮาคนไทยสิกินบ่เป็นเด้ข้าวแบบนี้แต่ฝรั่งเพิ่นมักพี่น้องเพิ่นมักกินข้าวแข็งๆแบบบ่ติดกันน่ะแหมอยู่เม็ดไผเม็ดมันจั่งซี้เพิ่นมักกินจั่งซั้นข้อยบ่มักอยู่กับแม่ย่าสี่เดือนได้กินข้าวประมาณสองเที่ยพี่น้องได้กินข้าวประมาณสองเที่ยลูกข้อยเกิดอยู่เมืองไทยเบิดมันก็หิวข้าวเนาะเกิดมันกับข้าวกับน้ำนะพี่น้องเราเกิดมากับข้าวกับน้ำเราไม่ได้เกิดมากับขนมปังกับมันฝรั่งเนาะลูกก็อยู่เมืองไทยกันหมดเกิดเมืองไทยอยู่เมืองไทยสิก็พาลูกกินข้าวกินน้ำจนติดจนสิ้นนะหั่นล่ะพี่น้องบัดนี้สี่มื้อต่อมาพี่น้องสี่มื้อต่อมาผัวก็ได้เวลาไปเฮ็ดงานเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เบลเยียมข่อยกับลูกกับผัวก็ผจญภัยกันทางพี้ล่ะบัดนี้ทางรัฐบาลเขาก็บังคับให้ไปเรียนพร้อมพี่น้องบังคับให้ไปเรียนแต่ว่าลูกแต่ว่าลูกชายสองคนนี่เอ่อจ้างครูพิเศษมาสอนจ้ะพี่น้องเพราะว่าก่อนที่จะเข้าโรงเรียนบ้านเขาเนี่ยต้องเป็นภาษาเขาต้องอ่านออกเขียนได้แล้วก็พูดได้จังซี้นะจั่งสิไปเรียนเอ่อกับเอ่อกับคนเอ่อคนทางนี้ได้จังซี้นะลูกเอ่อลูกสองคนก็เอ่อเรียนพิเศษมีก็มีครูเนาะมีครูมาสอนพิเศษให้จ้ะพี่น้องมีครูมาสอนมาสอนมาสอนพิเศษให้ก็เลยอั่นแม่ก็เลยไปโรงเรียนผู้เดียวนั่งรถนั่งรถเมล์ไปพี่น้องนั่งรถเมล์ ลูกเพิ่นก็ มีครูมาสอนพิเศษเพราะแต่ลูกเป็นภาษาเพิ่น เว้าได้ เว้าได้โต้ตอบได้ลูกก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนรัฐบาลไปโรงเรียนนั่นทางเดนมาร์กนี่แหละไปเรียนกับอัน คนของเพิ่น นะ ไปเรียนมานี่ได้เวลาลูกคนน้อยตัวน้อยได้ปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งนี่ต้องไปอ่า kindergarten ไปอัน ไปโรงเรียนเด็กน้อยแหละพี่น้องข้อยก็เอิ้นบ่เป็น ข้อยก็เอิ้นบ่เป็นเนาะเขาก็ไปส่งลูกเขาก็ไปโรงเรียน เอาไปส่งลูกพี่น้องเอ้ยไม่อยู่มื้อหนึ่ง มันมืด มืดแล้วก็หิมะลงจั่งซี้ล่ะ ความที่เราบ่รู้ความที่เราไม่รู้คือครั้งแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ต่างประเทศเราไม่เราไม่รู้ดินฟ้าอากาศเราบ่รู้ว่า อุณหภูมิกรมอุตุเพิ่นบอกจั่งใดแบบใดจั่งซี้เราไม่รู้เรื่องดินฟ้าอากาศเลยจั่งซี้น่ะ ประมาณเอ่อ หกโมงเช้าพี่น้องหกโมงเช้าแต่ว่าหกโมงเช้ามันก็มืดเนาะมืดตึ๊บเลยเด้พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น เอาลูกใส่จักรยานได้ ก็ขึ้นไปขึ้นถีบเลยแม่เนี่ยพอแต่ ขี่ไปได้อ่าบ่ทันได้ บ่ทันได้ฮอดปากซอยพี่น้องโอ้ยรถไถล รถ พอแต่รถล้มปุ๊บรถไถลปุ๊บ ข้อยก็ตูดไปอีกทางหนึ่งจักรยานกับลูกก็ตูดไปอีกทางหนึ่งพี่น้องไปคนละทาง บัดนี้บัดนี้มาความที่มันมืดเนาะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นสิไปแล่นแล่นเอาลูกพี่น้อง สิไปแล่นเอาลูก ข้อยก็ล้มเป๊ะลงอีกถนนมันมืดข้อยยืนบ่ได้เลยพี่น้อง ลูกฮ้องอยู่ทางพู้นไปนำเสียงลูกคลานเอาพี่น้องเพราะว่าลุกบ่ได้ลูกล้มลูกล้มจั่งซี้นะ บัดนี้ ก็เลยคลานเอา คลานไปหาลูกคลานไปหาลูก บัดนี้พอแต่จับอันเอ่อจักรยานขึ้น พาลูกมื่นล้มอีกพี่น้องบัดนี้ก็เลยแกะเข็มขัดออกจักรยานของลูกก็เลยเอ่อเอ่อ อุ้มลูกก็เลยอุ้มลูกพี่น้องอุ้มลูกก็อุ้มเพราะปานนั้น เอ่อ ย้านพาลูกมื่นล้มพี่น้องพาลูกคลานเอาตอนนั้นลูกได้ขวบหนึ่งเนาะลูกได้ขวบหนึ่งพาลูกคลานเอา ข้อยไห้บัดนี้พอแต่มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านเปิดไฟได้บัดนี้ ลูกหัวแตกพี่น้องเลือดเลือดไหลอาบ หัวอกความเป็นแม่ เห็นเลือดเห็นเห็นอันเลือด ของลูกไหลเป็นสิเป็นลมพี่น้อง ข้อยสิเป็นลมข้อยไห้ ข้อยข้อยว่ากูกูคือ ยากกูคือลำบากแท้ มันเป็นอิหยังที่ว่าลำบาก ลำบากสุดๆอะพี่น้องคือ เราอยู่เมืองไทยเราบ่เคยเจอเราบ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เราบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรามาเจอแบบนี้เราถือว่า ลำบากสุดๆพี่น้องลำบากแรงจั่งซี้นะ มาดามก็เลยโทรไป หาผัวตอนนั้นผัวก็เฮ็ดงานอยู่เบลเยียมเนาะโทรไปหาผัว ผัวเพิ่นก็โทรไปบอกอัน อันคนที่เลี้ยงเด็กน้อยคนที่เฮาสิเอาเด็กน้อยไปส่งล่ะ ทางนี้เพิ่นเอิ้น pædagog ทางนี้เพิ่นเอิ้น pædagog เนาะอ่า เพิ่นก็โทรหาว่าลูกเมียขี่จักรยานล้มลูกหัวแตกจั่งซี้ซี้จั่งซั้นนั่นน่ะ บัดนี้อั่นครูเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษเนาะข้อยเว้าภาษาบ่ทันได้เป็นเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษข้อย ข้อยเว้าบ่ได้ข้อยปากบ่ออกพี่น้องข้อยร้องไห้อย่างเดียว ข้อยร้องไห้อย่างเดียวเด้อพี่น้องอันนี้คือคือครั้งแรกในชีวิตที่พาลูกมาผจญภัยในต่างแดนบ่รู้เลยว่าดินฟ้าอากาศเพิ่นเป็นแบบใดเป็นจั่งใดอากาศติดลบนี่เราก็บ่รู้เรื่องเลย รู้แต่ว่า ถนนเขาเป็นน้ำแข็งถนนเป็นน้ำแข็งก็บ่รู้พี่น้องลูกล้มลูกล้ม นี่แหละจ้ะ ก็เอามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องฟังผู้ใดอัน อยากสิมาอยู่ต่างประเทศก็ให้ศึกษาให้ดีก่อนมาดามนี่ ผัวพามาก็มาบ่ได้ศึกษาเลยเพราะว่า เราโยกย้ายกะทันหันเพราะว่า เฮาล้มละลายอยู่อยู่เมืองไทยเราล้มละลายคือเราก็โยกย้ายกะทันหันบ่ได้ มารู้บ่ได้มาอิหยัง บ่ได้มาเรียนรู้พี่น้องบ่ได้มาเรียนรู้ไม่ เคยเคยมาเที่ยวประเทศเดนมาร์กเคยมาเที่ยวแต่ไม่เคย เข้ามาใช้ชีวิตแบบจริงๆจังๆแบบนี้อันนั้นครั้งแรกในชีวิตที่เข้ามาก็ถือว่า ลำบากสุดๆในชีวิตเลยพี่น้องลำบากสุดๆในชีวิตเลยจังซี่นะมาดามบ่เคยลืมจัก เที่ยเด้อพี่น้อง ให้ตายอีกจัก ร้อยจักพันชาติก็คือสิบ่เคยลืมเหตุการณ์นั้นเพราะว่า มันทรมานสำหรับมาดามเองนะคะมันทรมานลูก ลูกสามคน ผัวบ่ได้อยู่นำเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสามคนพี่น้อง นี่แหละค่ะมาดามก็อยากเอามาแบ่งปัน การที่มาดามใช้ชีวิตในต่างแดนลำพังกับลูกสามคนสามีไปทำงานต่างประเทศ มันลำบากสาหัสสากรรจ์มาดามก็อยากเอามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้อง ได้รับรู้เนาะว่ามาดามต่างประเทศมันบ่ได้ สวยหรูบ่ได้สบายคือ เพิ่นคิด เมื่อก่อนมาดามก็คิด การที่เราแต่งงานกับฝรั่งเราต้องแบบ คือหนูตกถังข้าวสารนั่นล่ะพี่น้องข้อยก็คิดไปจั่งซั้นล่ะข้อย เจ้าคิดจั่งใดข้อยก็คิดจั่งซั้นล่ะจ้ะพอแต่ได้มาใช้ชีวิตอยู่พี่น้องเอ้ยข้อยร้องไห้ทุกมื้อ ข้อยบอกว่าส่งข้อยกลับบ้านส่งข้อยกลับบ้าน ข้อยข้อยเว้ากับผัวข้อยทุกมื้อเลย ขอให้ผัวเข้าบ้านมาข้อยเว้าเลยส่งข้อยกลับบ้านข้อยอยู่บ่ได้ข้อยอยู่บ่ได้จั่งซี้นะ ผัวก็ให้ให้ทนให้ทนข้อยก็อดข้อยก็ทนทนมาจนเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะกะพี่น้องค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ